สวัสดีค่ะ วิมลฟักทองค่ะ ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้าบ้านท่าช้างค่ะ คือกลุ่มเพาะเห็ดบ้านท่าช้างเนี่ยเกิดขึ้นมาจากความคิดของตัวดิฉันเองก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็คือทำงานประจำค่ะ แต่ว่ามีความคิดที่อยากจะทำอาชีพอะไรที่เป็นของเราเอง แล้วก็จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวด้วย ก็เลยมีความสนใจเกี่ยวกับพวกทำเกี่ยวกับเกษตรค่ะ ก็เลยสนใจเกี่ยวกับการเพาะเห็ดค่ะ ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดอยู่เจ็ดสิบกว่าคนนะคะ แบ่งเป็นสามประเภทค่ะ ประเภทแรกเนี่ยคือทำกิจกรรมร่วมกันในกลุ่มนะคะ อยู่ ยี่สิบ คนค่ะ ประเภทที่สองก็คือทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ค่ะ เบิกก้อนออกจากกลุ่มไป แล้วก็เพาะเลี้ยงเองที่บ้าน แล้วก็เอาดอกกลับมาขายคืนที่กลุ่มค่ะ ประเภทที่สามก็คือระดมซื้อหุ้นค่ะ เพื่อที่จะเอามาช่วยขยายให้กลุ่มโตขึ้นค่ะ ก็คือซื้อหุ้นแล้วก็รอรับปันผลปลายปีค่ะ ค่ะ กลุ่มของเรานะคะที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีการจำหน่ายพวกอุปกรณ์ให้กับสมาชิกคนอื่นที่เอาไปทำก้อนเชื้อเห็ดเองค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือซื้อก้อนเชื้อเห็ดสำเร็จรูปของกลุ่มเรานะคะ เอาไปเพาะเลี้ยงแล้วก็เปิดดอกแล้วก็ขายเองค่ะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือเพาะเป็นเห็ดสดค่ะ ส่วนหนึ่งขายเข้าตลาดเห็ดสดปกติ อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งมาแปรรูปค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีสินค้าแปรรูปจากเห็ดหลายๆชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มหรือว่าเป็นพวกขนมขบเคี้ยวพร้อมบริโภคค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อเป็นทำเป็นวัตถุดิบขั้นต้นที่ซื้อวัตถุดิบขั้นต้นของเราแล้วสามารถที่จะเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกหลายอย่างค่ะกว่าจะเป็นเห็ด มีขั้นตอนอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็จะมีในส่วนของการที่ทำเป็นก้อนเชื้อขึ้นมาค่ะทำเป็นก้อนเชื้อขึ้นมาเนี่ยจะทำได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นด้วยเครื่องจักรก็ดีค่ะทำขึ้นมาจากใช้มือทำทั้งหมดเลยก็ดี เพียงแต่ว่าการที่เราใช้มือทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุณภาพเท่ากับเครื่องจักรทำนะคะ ก็คือจะต้องมีการผสมขี้เลื่อยให้เข้ากับอาหารเสร็จแล้วเติมน้ำลงไปค่ะ อัดขึ้นเป็นรูปก้อนนะคะ แล้วก็ต้องไปนึ่งค่ะนึ่งฆ่าเชื้อเพื่อที่จะให้เชื้อราชั้นต่ำที่มันอยู่ในในวัสดุวัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะคะ มันตายทั้งหมดเลยตอนนี้วิธีการนึ่งเนี่ยถ้าใช้ถังลูกทุ่งทั่วๆไปอาจจะยัง ฆ่าเชื้อได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ แต่ถ้าเป็นถัง ที่ได้มาตรฐานอย่างที่กลุ่มเราใช้นะคะ ก็จะสามารถที่จะฆ่าเชื้อราชั้นต่ำได้ทั้งหมดเวลาที่เราหยอดเชื้อเห็ดลงไปอะค่ะ เชื้อราชั้นต่ำก็จะไม่ขึ้นมากวนเชื้อราของเห็ดที่เราหยอดเชื้อลงไปก็ทำให้เห็ดเนี่ยออกได้ออกดอกได้ดีค่ะ แล้วก็อยู่ทนค่ะ อยู่ได้ถึงหกเดือนทำผลผลิตได้เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เห็ดที่กลุ่มของเราทำทั้งหมด สิบสาม ชนิดนะคะ เป็นเห็ดตระกูลนางฟ้านางลมนะคะ ก็จะมีเอ่อนางฟ้าภูฐานค่ะ มีนางลมฮังการีค่ะ มีนางลมเทาซึ่งเป็นลูกผสมตัวใหม่ระหว่างตัวนางฟ้าภูฐานกับนางลมฮังการีนะคะ ออกมาเพื่อที่จะทนร้อนโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดที่มีสรรพคุณทางยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางนวล เห็ดนางลมสีทองค่ะ แล้วก็มี เห็ด ยาบาบูชิตาเกะที่คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ว่ามีสรรพคุณทางยาดีค่ะ แล้วก็จะเป็นเห็ดตระกูลของร้อนชื้นค่ะ เราก็จะเพาะเห็ดพวกนี้ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดบดเห็ดขอนค่ะ เห็ดฟางก็มีด้วยค่ะ ค่ะอยากจะฝากถึงคนที่อยากจะทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะคะ เราสามารถที่จะใช้ อาชีพของการเพาะเห็ดไปทำควบคู่กับอาชีพหลักได้ค่ะ เพราะว่าการเพาะเห็ดเนี่ยไม่ได้เบียดบังเวลาการทำงานของเราเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยสามารถที่จะใช้ระบบการรดน้ำด้วยระบบ จะบอกว่าระบบ ไอ โอ ที ก็ได้หรือว่าจะเป็นลูกครึ่งที่แบบใช้มือเราเป็นคนที่จะคอยดูแลรดน้ำก็ได้ค่ะ คือเราสามารถที่จะเพาะเห็ดไว้แล้วก็ตื่นเช้ามาเก็บดอกเห็ดไปขาย แล้วก็ให้ในช่วงระหว่างวันเนี่ยเอาให้ระบบน้ำเนี่ยช่วยรดน้ำก็ได้นะคะ หรือเราจะทำเป็นค่อยๆทำเป็นอาชีพหลักขึ้นมาคู่ๆกันไปก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ในระยะสั้น คือพอเราลงทุนไปแล้วเนี่ย ภายในสักประมาณสองอาทิตย์ก็จะสามารถคืนทุนให้เราได้แล้วค่ะ ก็จะ ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็มีการคืนทุนในระยะสั้นค่ะ ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจนะคะ ที่จะเพาะเห็ดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ หนึ่ง หก เจ็ด ห้า แปด แปด สาม เก้า ค่ะ หรือเข้าไปเที่ยวหากลุ่มเราได้นะคะ มีหน้าเพจเรียกกลุ่มเพาะเห็ดพิษณุโลกก็จะเจอเราค่ะ